คุณช่างตัดด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะจั่วจั่วกันนะคะ อันประกอบไปด้วยพี่ฤทธิ์ค่ะ จูเนียร์แล้วก็ภาพบรรยากาศมาแล้ว โอ้โห นะคะ พี่ฤทธิ์ฮาราจูกุดีใจมากแล้วก็ภาพบรรยากาศเมื่อวานนี้นะคะ งานเป็นงานญี่ปุ่น แล้วก็คือพี่ฤทธิ์เนี่ยไม่สบาย คือจริงๆพี่ฤทธิ์บอกไม่ใช่ไม่สบาย คือสบายดีแต่เสียงแหบนะคะ แล้วก็เลยเอาพี่จูเนียร์มาช่วย featuring กันด้วย เป็นงานที่ศูนย์เศรษฐกิจเมื่อวานนี้ได้ทองไว้ตั้งสิบบาท โอ้โหเขาเรียกอะไร เงินแบงก์อีกเต็มคอเต็มตัวไปหมดเลยนะคะ พี่ฤทธิ์น่ารักมัดจุกเพราะว่ามันเป็นญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็มีพี่จูเนียร์ด้วยสัมภาษณ์พี่จูเนียร์เดี่ยวนะคะ แล้วก็พี่บอยปกรณ์อืม นะคะ มาแล้วเห็นไหมในที่สุดก็ความสามารถของฉันหลังจากที่ร้องไห้ไปกับฟ้านะคะปึ๊บฟ้าก็ได้ส่งตะก็เออช่างตัดมา แล้วดิฉันก็ไปบังคับให้เขาทำนะคะ เฮ้ยนะคะ ก็มีพี่จูเนียร์ด้วยสัมภาษณ์พี่จูเนียร์เดี่ยวนะคะ ก็ถามถึงเรื่องสาวหลายคนก็ไม่เชื่อว่าพี่จูเนียร์เนี่ยโสดนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีนุ่นอาจูเนียร์แดงใช่ไหม ได้พี่ฤทธิ์พี่บอยปกรณ์ได้ปะคะ พี่บอยปกรณ์ พี่บอยปกรณ์นะคะ ก็สุดหล่อพี่เนี่ยแดงได้แต่พี่ฤทธิ์ เสียใจแต่ก็นึกดีได้ดูพี่ฤทธิ์นะคะผู้ชมพี่ฤทธิ์ก็เกรดออกมาเทอมล่าสุดสี่ตัวใช่ไหมคะก็ได้ A ไปสามได้ B บวกไปหนึ่งนั่นหมายความว่าพี่ฤทธิ์จะได้ทองสามสิบบาทด้วยกันนะคะแล้วก็มีเงินของคลออีกเดี๋ยวจะได้ดูภาพบรรยากาศกันเกิดเป็นทำบุญด้วยอะไรถึงจะได้เกิดเป็นพี่หมอฤทธิ์นะคะรู้ละทำบุญด้วยอะไรทำบุญด้วยความน่ารักยังไงล่ะคะนี่แล้วก็ดีใจมากกับไอ้นี่ที่โชว์ไปตอนร้องไห้ค่ะที่แล้วแต่ว่านี้ดีใจมากเป็นการ์ดแล้วก็เป็นสมุดจากคลินิกหมอฤทธิ์ที่พันทิพย์นะคะชอบอ่ะคือดูฤทธิ์แล้วยิ้มมีความสุขดีนางหน้าหวานดีนะคุณผู้ชมค่ะน้องน่ารักเนาะฝากเชียร์น้องกันเยอะๆด้วยนะคะเดี๋ยวนางขึ้นวงขึ้นวอร์ดไปแล้วก็เดี๋ยวจะแบบ ไม่ได้ออกงานอีวงอีเวนต์นะคะพี่ตองในนี้ไม่มีรูปคู่ให้ดูเลยสงสัยงอนกันอยู่นะคะเอ๊ได้ดูสักทีนึกว่าจะไม่ดูวันนี้ ดีใจจังเลยทำบุญมาเยอะจากตอนเจ็ดโมงร้องไห้ร้องไห้จริงๆคุณผู้ชมร้องไห้แบบเรียลิตี้โชว์มากเลยนะคะเพราะว่าเหนื่อยมากแต่วันนี้ก็นั่นแหละได้ดูพี่ฤทธิ์สมใจอยากละอย่าไปบอกใครนะคะว่าร้องไห้ เพราะว่าอยากดูข่าวพี่ฤทธิ์พี่ฤทธิ์น่ารักดีใจเพราะว่าอยากไปเชียร์พี่ฤทธิ์ตลอดก็เดี๋ยวมีนาคมจะปิดเทอมแล้วก็ปิดวัน สามสี่ วีคก็จะมีช่วงที่ไปเที่ยวด้วยแล้วก็มีช่วงที่ได้รับงานกันบ้างพี่เมื่อวานนี้แบบฮาราจูกุนะคะก็เอาพี่จูเนียร์มาช่วยร้องมีสองเพลงค่ะคงเป็นคุณเท่านั้นนะคะแล้วก็อีกเพลงหนึ่งนะคะฮามากไม่รู้ตากล้องเก็บหรือเปล่าตอนที่เขาคุยกันนะฮาจริงๆนะคะค่ะแล้วก็ไปฟังสัมภาษณ์พี่ฤทธิ์แล้วก็จูเนียร์ด้วยนะคะพี่ฤทธิ์ก็เกี่ยวกับเรื่องเรียนเรื่องพี่กันนี่แหละเจอกันแล้วเนี่ยครูจินครูจินครูจินนะคะฮาราจูกุน่ารักจริงคือดูพี่ฤทธิ์แล้วสดใสอ่ะเออนะคะแล้วก็พี่จูเนียร์ค่ะก็ถามถึงเรื่องแฟนเนี่ยแล้วก็เรื่องผลงานเป็นไงบ้างพี่เนียร์ก็หล่ออยู่นะคะแล้วก็นี่พี่เนียร์ได้อยู่ <laughs> ติ่งติ่งติ่งอ่ะนะคะจริงๆพี่เนียร์กับพี่ที่เหมาะสมกันนะคะเพราะว่าไซส์เท่ากันเลย ก็พี่เนียสูงกว่าพี่ประมาณ ห้าเซน พี่เตี้ยวนิดหน่อยแต่ตัวตัวเท่ากันเนาะพอได้นี่เจอตัวจริงแล้วแหมนะคะนี่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ตอนมันไปตกหลุมรักคนใจดำเหมือนว่ามีคำสาปให้มีแต่รักที่ต้องปวดใจเมื่อเห็นวันก่อนจนคิดได้ยังไม่ไหวอยากมีไหม วันวันที่คุณเดินเข้ามา วันที่เราได้มองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า If you wanna be my baby, if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหนขอเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงามีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าขอให้มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำได้ ไหนใครอยากไปญี่ปุ่นกับพี่สองต่อสองต้องขอเสียงหน่อยเลย ใจวันที่คุณเดินเข้ามา วันที่เราได้นั่งมองตา ก็บอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากไป You wanna be my baby, you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหน